ชื่อชัยวัฒน์ สถาวรวิจิตรเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับแล้วก็เป็น ทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลด้วยก็เคยทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมาหลายฝ่ายนะครับรับผิดชอบงานหลายด้านตั้งแต่งานทางด้าน ไอ ที งานทางด้านระบบชำระเงิน Payment งานทางด้านการบริหารเงินสำรองนะครับเคยทำงานบริหารพอร์ต ยู เอส ดอลลาร์ที่เป็นเงินสำรองของแบงก์ชาตินะครับแล้วก็ทำงานด้านบริหารความเสี่ยงแล้วก็งานนโยบายสถาบันการเงินนะครับจนล่าสุดเนี่ยก็มาทำงานทางด้าน Digital Financial Landscape หรือว่าการวางภูมิทัศน์ทางการเงินให้รองรับกับดิจิทัลมันเกิดบริการทางการเงินที่เป็นดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงเรื่องใหม่ๆของธนาคารกลางซึ่งก็คือเรื่อง ซี บี ดี ซี นะครับ Central Bank Digital Currency ก็คือเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง ตอนที่ทำงานที่แบงก์ชาติเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีกฎหมายหลายอย่างที่ติดขัดทำให้การดำเนินนโยบายต่างๆไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเคยคิดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันจะอาจจะมีกฎหมายหลายตัวเนี่ยที่ควรจะต้องถูกแก้ไขพอได้ลาออกจากแบงก์ชาติมาเนี่ยพอดีมันก็เป็นจังหวะช่วงเลือกตั้งพอดีเราก็อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับอยากเห็นประเทศเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็เลยคิดว่าเออทำไมเราถึงไม่ลองดูก็ตอนที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางมีเรื่องของพรบเงินตราที่เป็นกฎหมายที่ค่อนข้างเก่าแล้วมันก็ไม่ได้รองรับเงินตราที่ออกโดยธนาคารกลางเนี่ยในรูปแบบใหม่ที่จะออกในรูปดิจิทัลอันนี้ก็เป็นกฎหมายหนึ่งที่ทำให้เงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ ซี บี ดี ซี เนี่ยมันอาจจะต้องถูก treat เป็นแบบอื่นกฎหมายมองว่ามันไม่ใช่เงินตราแต่มองว่ามันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลก็อาจจะไปเข้าข่ายอยู่ในพรกพระราชกำหนดของ Digital Asset ครับสินทรัพย์ดิจิทัลที่ดูแลโดยกลต.อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วมันมีผลกระทบอะไรถ้าหากมันเป็นแบบนั้นจะส่งผลกระทบหลายอย่างตามมาเพราะว่าถ้ามันถูก treat เป็นสินทรัพย์ไม่ใช่เงินตราเนี่ยเวลาเอาเงินปกติของเราไปแลกกับ ซี บี ดี ซี นะครับมันอาจจะต้องเกิด แวต เหมือนกับเราไปซื้อสินค้าและบริการเวลามีการส่งข้ามประเทศนะครับมันอาจจะถูก treat เป็นการนำเข้าส่งออกทำให้ต้องมีกระบวนการเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกภาษีนำเข้าภาษีส่งออกอะไรหลายอย่างตามมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ดูผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติของมันถ้าหากเราจะเอามันมาใช้เป็นเงินตราที่ธนาคารออกอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมเคยทำอีกโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปิดข้อมูลของประชาชนที่เป็นผู้ใช้บริการกับธนาคารเอาข้อมูลของตัวเองนะครับข้อมูลการเดินบัญชีเนี่ยจากธนาคารหนึ่งไปใช้ประโยชน์เช่นไปขอกู้สินเชื่อนะครับกับอีกธนาคารหนึ่งส่ง statement ของตัวเองเนี่ยเป็นแบบ digital format ไปให้ธนาคารหนึ่งเพื่อประเมินสินเชื่อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ เนี่ยรู้สึกว่ามันก็มองด้านการคุ้มครองและปกป้องมากเกินไปแต่ไม่ได้ให้การควบคุมเวลาเจ้าของข้อมูลเนี่ยจะเอาข้อมูลของตัวเองไปใช้ประโยชน์ดูทำได้ลำบากถ้าหากเราปลดล็อกตรงจุดนี้ได้เนี่ยน่าจะทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศให้กับเศรษฐกิจใหม่ๆได้หลายอย่าง ถ้าเราพูดถึงเศรษฐกิจทั่วไปเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดอยู่ในเศรษฐกิจทั่วไปเนี่ยมันก็คือการการผลิตกระจายสินค้าและบริการแล้วก็การบริโภคแต่พอมันเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันก็คือการเอากิจกรรมทางเศรษฐกิจเหล่านี้นะครับมาอยู่บนโลกดิจิทัลยกตัวอย่างเช่นเราสามารถผลิตสติ๊กเกอร์ ไลน์ เราสามารถจำหน่ายอยู่ในแพลตฟอร์มของ ไลน์ เราสร้างมันขึ้นมาหนึ่งครั้งแต่เราสามารถขายมันเท่าไหร่ก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยจะมีตัวคูณมากกว่าเศรษฐกิจทั่วไปเวลาเราทำอะไรขึ้นมานะครับมันสามารถที่จะ Copy ซ้ำๆโดยที่ไม่ได้มีต้นทุนเพิ่มตรงนี้จะเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่จะสร้างความเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทยตัวเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันเป็นทั้งเครื่องมือแล้วก็การทำให้เกิดความเท่าเทียมนะครับลดความเหลื่อมล้ำของสังคมด้วยลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ด้วยเพราะว่าเวลาเราสร้างบริการขึ้นมาที่เป็นบริการดิจิทัลนะครับเราเราเห็นตัวอย่างละอย่างเช่นการมีแพลตฟอร์ม YouTube หรือการมีแพลตฟอร์ม Facebook ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยสามารถเชื่อมต่อคนทั้งโลกได้โดยตรงอันนี้มันเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำเพียงแต่ว่าเราจะช่วยผลักดันยังไงให้คนเนี่ยคว้าโอกาสนี้ได้เป็นสิ่งที่รัฐบาลควรจะคิดเวลาเราทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับบนเศรษฐกิจบนโลกดิจิทัลเนี่ยมันสร้างอะไรขึ้นมามันสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่แล้วข้อมูลเหล่านี้มันควรจะเอามาใช้ประโยชน์ให้เกิดคุณค่าได้เวลาเราใช้แพลตฟอร์มเช่น Rider Delivery ทำ Food Delivery นะครับมีข้อมูลว่าเรารับงานวันหนึ่งเนี่ยบ่อยแค่ไหนยี่สิบรอบสามสิบรอบหรือว่ารับงานแค่สองรอบนะครับไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันบ่งบอกคนคนหนึ่งได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหนตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยนะครับสามารถเอาข้อมูลของเขาไปใช้ประโยชน์ได้เช่นถ้าเขาต้องการเงินทุนเพิ่มเขาสามารถที่จะไปขอยื่นกู้แล้วก็คนที่ปล่อยกู้เนี่ยก็จะรู้ได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนขยันสมควรที่จะได้รับวงเงินมากกว่าคนที่ทำงานน้อยกว่าเขาหรือถ้าผมเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวมีการใช้จ่ายบนช่องทางดิจิทัลเพื่อมาซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านผมมันก็จะมีข้อมูลที่บอกได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยร้านของผมเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันควรจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ผมอาจจะอยากจะขยายร้านก๋วยเตี๋ยวผมอาจจะขยายสาขาเปิดสาขาใหม่ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่เอามาช่วยผมให้เติบโตต่อขึ้นไปได้ เช่นประเทศอังกฤษนะครับเขาก็จะมีการเปิดข้อมูลที่เป็นข้อมูลในภาคการเงินเรียกว่า Open Banking นะครับอันนี้เขาเปิดเพื่อให้สร้างการแข่งขันในภาคธนาคารให้ประชาชนเนี่ยสั่งให้ธนาคารหนึ่งนะครับส่งข้อมูลของเขาส่งข้อมูลของลูกค้าผมเป็นลูกค้าเนี่ยผมบอกให้แบงก์ A เนี่ยส่งข้อมูลผมไปยังแบงก์ B ได้ปกติเนี่ยเวลาคนมีบัญชีธนาคารไหนเนี่ยก็มักจะติดอยู่กับธนาคารนั้นเดินบัญชีอยู่กับธนาคารไหนเนี่ยกก็จะยื่นกู้หรือว่าใช้บริการทางการเงินอื่นๆเนี่ยกับธนาคารนั้นมันทำให้ธนาคารเล็กๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่หรือว่าบริการทางการเงินใหม่ๆที่ไม่ใช่ธนาคารบริการ payment บริการ wallet ต่างๆเนี่ยนะครับยากที่จะแข่งขันกับ ธนาคารใหญ่ๆที่ทำธุรกิจมาแต่เดิมแล้วมันก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเสียเปรียบเพราะเขาธนาคารเขารู้ว่ายังไงคุณก็ ไปใช้บริการกับเจ้าอื่นยาก ต่อให้เขาใช้คิดค่าธรรมเนียมแพงขนาดไหน ต่อให้เขาคิดดอกเบี้ยสูงขนาดไหน ประชาชนก็มีความลำบากที่จะย้ายไปใช้ผู้ให้บริการเจ้าอื่น แต่พอเขาทำตรงนี้ทำให้ข้อมูลมันเปิด มันจะทำให้การย้ายไปสู่ผู้ให้บริการใหม่ๆนะครับทำได้ง่ายมาก ผู้บริโภคหรือประชาชนเนี่ยก็จะเป็นผู้ได้เปรียบ เขาต้องมีการแข่งขันกัน ต้องรักษา ลูกค้านอกจากประชาชนจะได้ประโยชน์แล้วเนี่ย คนที่มีไอเดียใหม่ๆ กลุ่มธุรกิจใหม่ๆ อย่าง ฟินเทค บริษัทเล็กๆนะครับของวัยรุ่นหนุ่มสาวที่เพิ่งเรียนจบอะไรกันมาเนี่ยก็สามารถที่จะมาสร้างธุรกิจเชื่อมต่อกับบริการของธนาคารได้ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ประเทศอังกฤษเนี่ยทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ ออสเตรเลียเขาก็ทำแล้วเขาก็ทำมากกว่า sector ของธนาคารด้วย เขายังมีการทำใน sector ของ healthcare นะครับแล้วก็ sector ของภาคพลังงานด้วย ก็เกี่ยวกับเรื่องของภาคธนาคารเนี่ยนะครับของทางทางก้าวไกลเนี่ยก็มองว่า Virtual Bank เนี่ยจะเข้ามาเพิ่มการแข่งขันให้กับในภาคธนาคาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในภาคธนาคารเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยคิดว่าธนาคารเนี่ยมีการแข่งขันกันค่อนข้างมากอยู่แล้ว เราเห็นจริงๆบริการทางการเงิน บริการทางด้าน payment ของประเทศไทยเนี่ยเป็นระดับ top ของโลก ถ้าเราไปดูต่างประเทศต่อให้เป็นประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับยังสู้เราไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นทั้งความสามารถและก็เป็นการแข่งขันของธนาคารไทยมีมาโดยตลอดว่าการแข่งขันของธนาคารไทยเนี่ยอาจจะอยู่ใน area ที่เขาแข่งกันซ้ำๆโดยที่ไม่ได้ขยายออกไปสู่ area ใหม่เพราะมันมีข้อจำกัดบางอย่างเช่นข้อจำกัดเรื่องการไม่คุ้มไม่คุ้มต้นทุนที่จะไปแข่งขันในอีก area หนึ่งอันนี้พรรคก้าวไกลก็มองว่าใน area ที่ธนาคารเดิมยังไม่ได้ไปแข่งขันก็อยากจะให้มีผู้เล่นใหม่ๆที่สามารถเข้าไปแข่งขันใน area ตรงนั้นได้ คือเอา แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก่อน โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอ่ะ ต้องมีไว้เราให้คนอื่นมาต่อยอดขึ้นไปนะครับเราไม่ต้องให้เขาแข่งกันที่ระดับโครงสร้างพื้นฐานอยากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าถ้าเราสร้างถนนแล้วก็ให้มีบริการขนส่งมวลชนมาวิ่งให้มีบริการโลจิสติกต่างๆนะครับมาวิ่งอันนี้บริการนี้มันมา on top บนถนนเขาไม่ต้องมาสร้างถนนแข่งกันนะครับ เขาเอาบริษัทขนส่งมาแข่งกันคุณจะทำบริษัทเคอรี่จะทำบริษัท Best Express ทำบริษัท Flash อะไรอันนี้คือโครงสร้างพื้นฐานคือถนนหรือคุณจะมีสายการบินกี่สายการบินให้บริการสายการบินแต่ไม่ต้องมาทำสนามบินแข่งกันอันนี้คือโครงสร้างพื้นฐานสำหรับโลกดิจิตอลนะครับเราต้องการให้เขาแข่งกันที่ตรงไหนเราไม่ต้องการให้เขาแข่งกันที่ตรงไหนก็มาดูโครงสร้างพื้นฐานเราคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเอ่อการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตแทบทั้งหมดแล้วแต่ว่าสิ่งที่จะมาเกิดบนสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆสร้าง value chain ใหม่ๆบนบนโลกดิจิทัลเนี่ยมันคืออะไรมันคือคนขาดข้อมูล บริษัทฟินเทคจำนวนมากที่เกิดใหม่นะครับจะสู้บริษัทเก่าไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่งตั้งและมีข้อมูลน้อยกว่าเขายังไม่เคยเก็บข้อมูลของลูกค้าจึงไม่รู้ว่ามองในภาพรวมภาพแบบมหภาคเนี่ยลูกค้ากลุ่มไหนเป็นยังไงอะไรเนี่ยไม่มีข้อมูลสิ่งเหล่านี้ถ้าหากเรา provide จนมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานได้มันจะเพิ่มผู้เล่นนะครับลดกำแพงที่มีทำให้เกิดผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาได้มากมายโดยที่เราไม่ต้องมาแข่งกันว่าฉันเคยเก็บข้อมูลมากกว่ากันถ้าเราแข่งกันที่ระดับนี้นะครับข้อมูลจะไร้ประโยชน์คนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะกอดข้อมูลของตัวเองไว้แล้วไม่ยอมปล่อยให้ออกมาเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการหลายๆรายเนี่ยก็จะมีข้อมูลน้อยเพราะว่าต่างคนต่างหวงข้อมูลของตัวเองดังนั้นตรงตรงตรงจุดนี้เราไม่ควรจะให้มีการแข่งแต่ทำให้มันเกิดเป็นโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ให้สิทธิ์ของประชาชนในการใช้ข้อมูลระดับจุลภาคก็คือข้อมูลส่วนตัวของเขาโดยที่เขาสามารถควบคุมได้ต้องต้อง consent ก่อนแล้ว consent เสร็จแล้วตรวจสอบได้ด้วยว่าข้อมูลส่วนตัวของเขาเนี่ยมีใครเข้ามาใช้เมื่อไหร่เพื่อวัตถุประสงค์อะไรอันนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจดิจิทัลในภาพของพรรคก้าวไกลอีกอันนึงคือเรื่องของการทำ tokenized economy อาจจะเป็นคำศัพท์ใหม่โลกบนดิจิทัลกับโลกทั่วไปโลกแบบกายภาพที่เราอยู่เช่นเรามีคอนโดหนึ่งห้องเราสามารถที่จะเอาคอนโดนั้นเนี่ยมาแสดงสิทธิ์ของมันเนี่ยบนโลกดิจิทัลด้วยอะไรได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าโทเค็นแล้วเราสามารถที่เอาคอนโดหนึ่งห้องสิทธิ์ความเป็นเจ้าของคอนโดหนึ่งห้องหรือสิทธิ์ในการเก็บค่าเช่าจากคอนโดหนึ่งห้องเนี่ยเราสามารถเอามันมาซอยย่อยเป็นโทเค็นเล็กๆๆๆอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า tokenize เป็นการเชื่อมโยงระหว่างโลกดิจิทัลกับโลกจริงว่าเราจะแสดงสิทธิ์บนโลก physical ด้วยโทเค็นในโลกดิจิทัลยังไงการที่เราจะเชื่อมสิ่งเหล่านี้ เรามันทำให้เราสามารถซอยย่อยสิทธิ์หรือการเป็นเจ้าของสินทรัพย์บางอย่างเนี่ยได้เล็กมากๆเรียกว่า token tokenized economy เนี่ยมันจะทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆทำให้คนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐีก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของสินทรัพย์หรือมีโอกาสเก็บค่าเช่ามีโอกาสในการลงทุนบนสินทรัพย์บางอย่างได้โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมีเงินมหาศาลซึ่งในอดีตมันทำไม่ได้เพราะว่าต้นทุนในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ครับมันใช้เงินมากเพราะมันไม่คุ้ม ประเทศไทยก็มีกระทรวง เศรษฐกิจดิจิทัลเพื่อสังคมอยู่นะครับถ้าเราไปดูสิ่งที่กระทรวงดี อีทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยหาเงินหรือว่าปากท้องของประชาชนเนี่ยสร้างมูลค่าได้ดีขึ้นจากจากเศรษฐกิจดิจิทัลจริงๆมากนักอันนี้สิ่งที่ประเทศไทยสิ่งที่รัฐบาลก้าวไกลจะต่างจากรัฐบาลเดิมๆโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับก็คือหน้าที่ของกระทรวงที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็คือควรจะต้องส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจดิจิทัลสร้าง value จากโลกเศรษฐกิจดิจิทัลไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักการทำงานทางด้านความมั่นคงซะเยอะแล้วก็ใช้งบประมาณที่ค่อนข้างมากในขณะที่ไม่ได้ออกมาเป็น output ในแง่ของคุณภาพชีวิตปากท้องที่ดีขึ้นของประชาชนเท่าไหร่นักนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็จะใช้บทบาทของกระทรวงนี้ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลของเศรษฐกิจดิจิทัลจริงๆให้เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ทำให้เกิดเป็นรูปธรรม พรรคก้าวไกลเนี่ยติดตามมาตั้งแต่อนาคตใหม่ การเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่ โดยมีอุดมการณ์ที่ชัดเจน ถ้าเรามอง business model ของพรรคการเมือง พรรคการเมืองเนี่ยใช้เงินในการให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐ แต่สำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ย business model เป็นพรรคที่เป็นของประชาชน การระดมเงินต่างๆของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเห็นว่าส่วนมากจะได้มาจากการบริจาค การใช้เงินในการหาเสียงหรือทำกิจกรรมการเลือกตั้งเนี่ยสามารถสังเกตดูได้ว่าใช้เงินเนี่ยค่อนข้างน้อย เพราะไม่มีเงิน จะเห็นสสไปเดินลงพื้นที่เนี่ยบางทีไปเดินคนเดียวก็มีนะครับ หรือว่าอาจจะไปด้วยทีมเล็กๆ ซึ่งเป็นอาสาสมัครใน business model ของพรรคก้าวไกลที่เป็นแบบนี้ครับ มันมีประชาชนอยู่ในสมการ เงินมาจากประชาชน ได้อำนาจรัฐมา ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหารายได้เพื่อคืนทุนใหญ่หรืออะไร ไม่ได้รู้จักใครเลยครับ ไม่ได้รู้จักใครมา ไม่ไม่ไม่ได้รู้จักเลย
ไม่ไม่เคยเจอพิธา
เคยเจอหลังจากเข้าพรรคก้าวไกลแล้วนะครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าเล่าการสมัครให้ฟังหน่อยขนาด
คือถ้าเราดูปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคก้าวไกลนะครับ เราจะเห็นแนวคิดทางการเมืองที่ชัดเจนของพรรคก้าวไกลเลย ว่ามันต่างจากพรรคอื่นมากๆ การกำหนดปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันมีแนวคิดอยู่เบื้องหลัง สี่ ปีนะครับ ถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเนี่ยการเมืองดี เราก็จะเห็นการกระจายอำนาจรัฐนะครับ แล้วก็การเปิดข้อมูลของรัฐให้โปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อลดคอร์รัปชัน อันนี้ก็จะทำให้ท้องถิ่นสามารถจัดการงบประมาณ แก้ปัญหาของท้องถิ่นได้ด้วยคนของท้องถิ่นเอง แล้วก็ลดอำนาจของส่วนกลางลง เปิดข้อมูลทุกอย่างให้โปร่งใส คนในท้องถิ่นนั้นๆก็จะสามารถตรวจสอบได้ ประชาชนก็จะสามารถมีอำนาจในการเข้ามาตรวจสอบ มีอำนาจในการเข้ามาอยู่ในการแก้ปัญหาเรื่องของท้องถิ่นเอง เพราะไม่มีใครเข้าใจท้องถิ่นได้ดีกว่าคนในท้องถิ่นอยู่แล้ว ปากท้องดี เรื่องพื้นฐานง่ายๆ น้ำสะอาดกินได้ควรจะต้องเกิดขึ้นทั่วประเทศ อากาศที่บริสุทธิ์ควรจะต้องเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้ว น้ำดื่มน้ำประปาดื่มได้ทั่วประเทศ คณะก้าวหน้าได้พิสูจน์มาแล้วนะครับในการทำ